สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับทางหน้าสถานีลูกหนังหรือว่าเซียนบอลตัวจริงนะครับก็ห่างหายโอ้ขออภัย ห่างหายไปหลายวันนะครับเนื่องจากว่าไม่มีฟุตบอลรายการใหญ่ๆเตะนะครับก็พักไปนะครับให้ทีเด็ดที่เพจกับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับสนใจนะครับอยากได้แนวทางที่คาดหวังผลได้นะครับคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับกลุ่ม วี ไอ พี รอท่านอยู่นะครับ วันนี้นะครับบุนเดสลีกานะครับศึกดาร์บี้เมืองเบอร์ลินนะครับทางด้านเจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านรับการเยือนของยูเนียนเบอร์ลินหรือว่ายูนิโอนนะครับคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับลำดับในตารางคะแนนบุนเดสลีกานะครับสำหรับคู่นี้นะครับพอดีในเว็บมันไม่มีเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังกันละกันนะครับเจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับเตะไปแล้วยี่สิบหกนัด มีสามสิบเอ็ดแต้มในขณะที่ทีมเยือนนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับเตะอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับเตะยี่สิบหกนัดเท่ากันมีสามสิบแต้มนะครับคู่นี้แต้มก็ใกล้กันอันดับก็ใกล้กันนะครับแล้วก็อยู่เมืองเดียวกันด้วยเป็นศึกดาร์บี้ที่สนุกมากนะครับคืนนี้น่าดูนะครับสถิติหกนัดหลังสุดที่พบกันนะครับออกเสมอสองครั้งนะครับเจ้าบ้านเอาชนะได้ครั้งเดียวทีมเยือนเอาชนะไปสองครั้งนะครับกลับกลายเป็นว่าทีมเยือนสถิติดีกว่านะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเป็นฟอร์มกลางๆนะครับทีมกลางตารางก็จะประมาณนี้ฟอร์มนะครับในขณะที่ยูนิโอนหรือยูเนียนเบอร์ลินนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับอ๋อช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับแพ้สามนัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนนะครับพี่แกโดนหมดนะครับอ่า ความพร้อมของทีมวันนี้ทางด้านเจ้าบ้านหญิงชรานะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ full team นะครับพร้อมฟัดแข้งเต็มอัตราศึกในขณะที่ทีมเยือนเนี่ยมีนักเตะตัวหลักนะครับติดโทษแบนหนึ่งรายนะครับแต่ว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับน่าจะมีนักเตะที่ขุมกำลังที่จะทดแทนได้นะครับสถานการณ์นะครับอย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับต่างฝ่ายต่างอยากได้สามแต้มนะครับอันดับก็ใกล้กันแต้มก็ใกล้กันนะครับแล้วก็อยู่เมืองเดียวกันด้วยนะครับเป็นศึกดาร์บี้ที่น่าสนใจนะครับ เจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินหรือว่าหญิงชราเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีนะครับเล่นในบ้านค่อนแค่พอพอแก้ผ้าหน้ารอดได้พอสอบผ่านเท่านั้นเองนะครับวันนี้ต้องเล่นในบ้านก็เลยเหมือนเป็นจุดบอดสำคัญของทีมนะครับแล้วก็เป็นศึก ดาร์บี้เมืองเบอร์ลินด้วยทำให้วันนี้ต้องเน้นพอสมควรเลยนะครับในขณะที่ทีมเยือนนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับหรือยูนิโอนนะครับสถิติเจอกันกับหญิงชราเนี่ยสถิติมาดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มของยูเนียนเบอร์ลินไม่ดีนะครับแพ้มาสามนัดรวดนะครับแพ้ตั้งแต่ก่อนจะปิดหนีโควิดเปิดมานัดแรกก็ยังแพ้นะครับก็ก็เห็นใจนะครับเจอทีมใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับแม้ว่าจะแพ้น้อยไปหน่อยแต่ก็แพ้ในขณะที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับช่วงก่อนจะปิดหนีโควิดก็ฟอร์มกลางๆแต่ว่าเปิดฤดูกาลมาเปิดมาตอนนี้ทำทำทำงานได้ดีนะครับนัดแรกไปเยือนออฟเฟนไฮม์กดไป สามศูนย์ ทำให้ขวัญกำลังใจของทีมค่อนข้างจะดีเยี่ยมนะครับแม้ว่าวันนี้จะต้องเล่นในบ้านในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างจะกดดันอย่างศึกดาร์บี้เนี่ยแล้วก็เป็นทีมเล่นในบ้านไม่ดีก็ตามแต่ว่าฟอร์มและขวัญกำลังใจมาดีกว่านะครับในขณะที่ทีมเยือนสถิติมาดีกว่าแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่ดีก็เลยกลายเป็นบอลที่ค่อนข้างจะสูสีและน่าดูอีกทีมหนึ่งนะครับ ราคาในการลงทุนนะครับผมมองว่า ถ้าจะถือหางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับเพราะว่าบอลลูกกลมๆสามารถออกได้หมดทั้งสามหน้าแพ้ชนะเสมอนะครับในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าๆกันนะครับในสายตาของผมนะถ้าใครเห็นด้วยก็ตามนะครับใครไม่เห็นด้วยคิดต่างก็แล้วแต่ท่านไม่ว่ากันนะครับผมมองว่าคู่นี้ราคาที่น่าลงทุนกลับกลายเป็นราคาสูงซะมากกว่านะครับสูงสัก สองทับ สองจุดห้า หรือ สองจุดห้า เนี่ยเป็นราคาที่น่าลงทุนนะครับเพราะสถิติจากสถิติที่เจอกันหกครั้งเนี่ยจบเกินสามลูกถึงสามครั้งครับเกินครึ่งที่ที่ยิงเกินสามลูกเพราะนั้นผมมองว่าคู่นี้เจอกันไม่มีศูนย์ศูนย์นะครับศึกดาร์บี้มันไม่ยอมศูนย์ศูนย์แน่ๆยังไงมันต้องเอานะครับเพราะนั้นผมมองว่าไปที่ราคาสูงครับลุ้นง่ายกว่าถ้าลูกแรกมาเร็วไหลเกินสามแน่นอนนะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ให้พิจารณากันประมาณนี้แล้วกันนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตัว subscribe นะครับเวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากการขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและน่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับสรุปนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับศึกดาร์บี้เมืองเบอร์ลินวันนี้ขออนุญาตอยู่ที่สกอร์สูงสูงสัก สองทับ สองจุดห้า หรือ สองจุดห้า นะครับสกอร์ที่คาดถ้าจบเสมอผมคาดว่าน่าจะจบ สองสอง แต่ถ้ามีผลแพ้ชนะอยู่ที่ สองหนึ่ง สามหนึ่ง นะครับไม่ฟันธงว่าใครชนะแต่ใจชอบเจ้าบ้านนะครับฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ